สวยงามนะคะ อันนี้คือน้อง น้องอายุ2 ปี 9 เดือน ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงนะทุกคน 2 ล้านอัพ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ ขอจับดูสักทีเถอะ
ครับ นอกจากเจ้าเอกตาทองแล้วนะครับสวัสดีครับ
เอกทอง
ก็ยังมีเจ้าแชมป์อุดรนะครับ แชมป์อุดรนี่ก็เป็นควายอยู่ในรุ่น
นี่ไงแชมป์
ฟันน้ำนมนะครับ ฟันน้ำนมรุ่นเกิน140 เคยได้แชมป์มาหลายครั้งเคยเข้าสนามประกวด
นี่นะคะทุกคน
ถึง8ครั้งนะครับ เป็นของครูสิงห์ เจ้ามาจาก C9 ฟาร์ม นะครับ
สีข้าวฟาร์ม
เจ้าของเคยเป็น รับราชการเป็นครูตอนนี้ก็เกษียณแล้วก็ใช้ชื่อว่า C9 ฟาร์มนะครับ เป็นของครูสิงห์เจ้าแชมป์อุดรน่ารักมากนะครับ เจ้าแชมป์อุดรวันนี้นำผ้า
น่ารักมากค่ะ น้องน่ารักมากเลยนะคะ
คลุมไหล่มาด้วยผ้าคลุมไหล่หมายถึงว่า
2 ปี 9 เดือน
ครับตัวนั้นชื่อแชมป์อุดรนะครับ ตัวนี้ชื่อเอกตาดทอง
เอก
ครับ
ทอง
แล้วก็ยังมีในคอกซึ่งเรามาใหม่ให้เขาพักให้หายเครียด
มากเลยอ่ะ
ให้เขามีความสดชื่นหน่อยก็จะเอามาให้พี่น้องได้ชม
เดี๋ยวพาไปดูน้องอีกตัวหนึ่งนะคะทุกคน
แต่ตอนนี้ท่านชม เจ้า แชมป์อุดรกับเจ้าเอกตาดทองไปพลางๆก่อนนะครับ
เอกทอง
แต่ละพ่อพันธุ์ทั้งสองพ่อพันธุ์นี้ ก็จะมีลักษณะดี เด่นต่างกัน แต่ว่าเจ้าแชมป์น่ะยัง แสดงความยิ่งใหญ่ยังไม่หมดนะครับ เพราะอายุเขาแค่ สวัสดีครับ
มาถ่ายหน้าให้ดูด้วยนะคะทุกคน
แค่ 2 ปี 2ปีต้นๆ
เขาหล่อมากเลยทุกคน
แต่ว่าความยิ่งใหญ่เขาจะหมดเมื่อเขาอายุ6 ปี
นี่น้องอายุ 5 ปี
ดังนั้นเจ้าแชมป์เนี่ยนะครับยังมีโอกาสเข้าสู่สนามอีกหลายครั้ง แต่ว่าเจ้าเอกประจำ
ใหญ่มากน้ำหนัก
เอกตาทองตอนนี้อยู่ประจำการอยู่ที่ฟ้านะครับ
1.4 ตัน น้ำหนักน้อง 1.4 ตันนะทุกคน
พ่อเดช
สวยมากเลยค่ะ
ปัญญาสมุทรทรัพย์ ตอนนี้ประจำการคือถ้าหากว่าเข้าประกวดแล้วควายที่มีสันทอย3 คู่
ขอจับสักทีหน่อยเถอะ <laughs> ถ้าทำไมเราจะตกใจทำไมเนี่ย
แล้ว ฟันคู่ที่4หัก เราจะให้เขาเป็นพ่อพันธุ์ไว้ผสมอย่างเดียวเราจะไม่ให้นำเข้าประกวด
นี่นะอีกตัวหนึ่ง
นะครับก็จะถือว่าให้น้องๆรุ่นน้อง
นี่น้องรุ่นฟันน้ำนมนะคะ ได้แชมป์ วิถีคนวิถีควาย
ได้ขึ้นมาเป็น
มรดกไทยมรดก
แชมป์บ้าง ส่วนเจ้าแชมป์อุดรนี่นะครับอนาคตไปยังอีกไกลเพราะตอนนี้เขาอายุ2 ปีกว่าฟันเขาจะ
อันนี้บิ๊กเบิ้มเลยอันนี้บิ๊กเบิ้มเลย
ขึ้น ครบ ทั้ง 4 คู่ ฟันละนะครับ
ใหญ่มากเลยนะทุกคนดู
เขาก็จะมีอายุราวๆ4 ปีกว่า
ใหญ่มาก
4 ปีถึง 4 ปีครึ่งอาจจะ 5ปีประมาณนี้นะครับ
เว้ย แล้วเราจะตกใจตลอด
เราใช้เกณฑ์ฟันน้ำนม แต่ถ้าหากว่าฟันน้ำนมคู่ที่4หัก
ดูเขาของเขาเขาสวยมากเลยนะ
ก็แสดงว่าฟันแท้คู่ที่ 4จะขึ้น
น้องอายุ 5 ปีค่ะ
เราก็จะให้เขาหยุดทำการประกวด วันนี้เจ้าแชมป์อุดร นำผ้าคลุมหลังมา2ผืน อันนี้ไม่ใช่เจ้าของทำเองนะครับ ในสนามประกวดเขาจะทำให้ในการประกวดแต่ละครั้งนะครับ จะมีถ้วยรางวัล เจ้าของเป็นผู้รับ ผ้าคลุมหลังจะคลุมหลังให้ควายที่ชนะการประกวด
อ๋อเดี๋ยวพาไปดู น้องควาย เผือกควายชมพูนะทุกคน
แล้วก็จะมีเงินรางวัลด้วย
น้องควายชมพู
แล้วก็จะมีใบประกาศนียบัตร
น่ารักมากเลยค่ะควายชมพูก็น่ารักเหมือนกันนะคะ
ว่าเคยผ่านสนามประกวด ได้ลำดับที่เท่าไหร่ บางสนามเราจะให้ถึงลำดับที่ 5 และบางสนามเราก็จะเรียงลำดับกันไปถึงลำดับที่
อืม ทุกคนดูสิ
10 แต่ว่าจากลำดับที่ 6 ถึงลำดับที่
เขายังเครียดอยู่นะทุกคน
10 นั้นเราจะให้ใบประกาศ
น้องยังไม่ได้ผ่อนคลาย
เพราะในบางรุ่นนะฮะควายเข้ามามากเหลือเกินนะครับ อย่างรุ่นฟันน้ำนมในแต่ละรุ่นบางครั้งเข้ามาถึง 60-70 ตัวครับ ดังนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ได้มีโอกาส ถือของ ว่า จริงๆควายจะ เข้าประกวดได้ที่เท่าไหร่เราจึง รันให้ไปถึงลำดับที่ 10 เจ้าแชมป์เนี่ยก็เป็นลักษณะ โตขึ้นแม้ตอนนี้เขาเป็นเด็กก็ฉายแวว
อืม
ว่าเขาจะเป็นควายที่ดี
น้องเป็นสีชมพูเลยนะทุกคน
ไม่พูดเองแต่ว่า
ขนสีขาว
ประกันที่เขาได้รับมา
ตัวเป็นสีชมพูเลยค่ะอุ้ย
นั่นคือสิ่งที่ประกันว่าเขาได้รับ
อันนี้ยังไม่กล้าเข้าใกล้เท่าไหร่น้องกลัวน้องเครียด ขอจับนิดนึงหน่อยโอ้โห
ดูเชื่องเชื่อง
น้องยังเครียดอยู่นะคะคน
ควาย ทั้งลักษณะการเดินการยืนและนิสัยใจคอที่เป็นมิตรกับพี่น้องทุก คน คือหน้าตา คือจะไม่ดุร้ายนะครับจะเป็นหน้าตาที่น่ารัก ก็จะชมได้ทั้งสองพ่อพันธุ์นะครับ แต่ว่าพ่อพันธุ์บางพ่อพันธุ์ตอนนี้เราให้พักผ่อนก่อนสักพักเราจะได้นำมาให้พี่น้องชม
โอ๊ย รองเท้า
แล้วก็เราจะมีการนำไปแสดงที่ได้รางวัลใหญ่ด้วย
น้องเข้าคอกแล้วน้องเข้าคอกแล้ว
ซึ่งเราก็ได้บอกรายละเอียดว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์ระดับไหน
ต้องหลบ
เคยได้รับรางวัลอะไรบ้าง และลักษณะเด่นลักษณะดีของเขาเป็นยังไงครับตอนนี้เหลือพ่อพันธุ์ตัวเดียวนะครับก็คือพ่อเจ้าแชมป์อุดร
น้อง
นะครับของครูศรีจาก49ฟาร์มครับ นะครับ เจ้าแชมป์อุดรถ้าดูด้านหาง โคนหางหรือที่บ้านเราเรียกว่ากระโปรงหางใหญ่มาก
อุ๊ย
ดูความไม่มิดนะครับฝ่ามือใหญ่ๆไม่มิด
<laughs> น้องมาใหม่จะรีบหลบค่ะ
เขาเนื้อตรงสะโพกก็จะใหญ่
น้องมาใหม่นะคะทุกคน
วันนี้เจ้าแชมป์อุดร นำความอลังการมาโชว์ให้พี่น้อง
ป๊าด อันนี้ก็มาใหม่นะทุกคน
ด้วยความสมบูรณ์เต็มที่ครับ นี่นำเพียง ผ้าคลุมมาเพียง 2รางวัลนะครับ
มีแต่ตัวสวยๆ
ว่าเขาเคยเข้าสนามแล้วได้รับรางวัลมาแล้ว8 ครั้งครับ ในวัยเพียง2 ปีต้นๆครับ วันนี้ท่าทางยืนเขาสง่างามมากหลังเขาแทบถือว่าไม่แอ่นเลยครับ แล้วท้องเขาเนี่ยสะดือก็ไม่จุ่ม สะดือแทบจะราบเรียบมาเลย
อันนี้คือน้องแชมป์ของเรานะทุกคน
ครับ
น้องแชมป์วิถีคนวิถีควาย
หน้าอกวันนี้เขาเต็ม
อายุ 2 ปี
นะครับ
9 เดือน
เนื้อตรง ลูกมะพร้าวด้านหลังวันนี้เนื่องจากผ้าคลุมหลังเขาปิดอยู่แต่ถ้าเปิดจะเห็น เนื้อตรงที่เราเรียกว่า ลูกมะพร้าวใหญ่มากเพราะว่าวันนี้เขาสมบูรณ์มาก ลักษณะไทยเขาชัดเจนนะครับ ลักษณะทาง กรมปศุสัตว์จะอนุญาตให้เขารีดน้ำเชื้อเพื่อเป็นน้ำเชื้อมาตรฐานเมื่อเขาอายุ3 ปี แต่ในทางปฏิบัติประมาณ2 ปีครึ่งเนี่ยเจ้าของฟาร์มก็
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จะ ลองให้เขาผสมแล้วเพื่อจะได้ดูว่าทายาทของเขามีลักษณะเป็นยังไง ถ้ามีลักษณะดีนั่นหมายถึงว่า น้ำเชื้อของเขา
อันนี้มันวัวหรือมัน
ก็จะขายดีน้ำเชื้อขายดีก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่ดีแก่
น้องวัวเหรอเนี่ย
ผู้เลี้ยง ดังนั้นท่านอาจจะเห็นว่า
พี่นี่วัวใช่ไหมคะ
ควายบางตัวที่เขาตีราคา 10 ล้าน 15 ล้าน
อ๋อ วัว
ถ้าเอาไปแบ่งเนื้อ
น้องวัวแคระ วัว
ถ้าเอาไปแบ่งเนื้อ
น้องวัวแคระหรือเปล่าเนี่ย
ก็ได้ไม่เท่าไหร่ครับ
หรือเปล่าเนี่ย
ได้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่คุณค่านี่นะครับก็อยู่ที่การที่น้ำเชื้อ แต่คุณค่านี่นะครับก็อยู่ที่การที่น้ำเชื้อออกสู่พี่น้องประชาชนเพื่อนำไป
พี่น้องเป็นวัวแคะเหรอคะ
ผสมกับแม่พันธุ์ที่เรามี
อ๋อกี่ปีแล้วคะอายุกี่ปีแล้วคะ
ซึ่งแม่พันธุ์ตัวเล็กๆถ้าทับ
อายุกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ผสมกับพ่อพันธุ์ลักษณะดีแล้วคุณลักษณะมาทางพ่อพันธุ์ก็คือจะได้เป็นควายตัวใหญ่ นะครับ ก็จะเป็นเศรษฐกิจที่ดีของเจ้าของฟาร์มที่ได้ครอบครองควายตัวใหญ่ควายตัวใหญ่แน่นอนนะครับ จะมีเนื้อมาก และถ้าหากว่าสามารถนำเข้าสนามประกวดได้รับรางวัลที่ดีๆก็จะเพิ่มมูลค่าอย่างวันนี้นะครับ
อันนี้น้องวัวแคะ อันนี้น้องควาย
ควายที่ชนะ
ก็เสียวอยู่นะเสียวอยู่
เลิศในแต่ละรุ่น คำว่าล้านอยู่ด้านหลังนะครับที่เจ้าของรู้ดี เจ้า
มีแต่ตัวสวยๆ โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ เอาพ่อทำไมมันเป็นอะไรเนี่ย
ก็คือเจ้าของเลี้ยงนะครับ
ข้าวโพดพ่อเขาอยากกินข้าวโพด
ช่วย ดูแลนี่ก็เป็นเยาวชนที่ดีใจรักควาย
วัวแคะ อายุ2 ปีกว่า
มีคนอุดรของเรา การจำลองเพื่อท่านจะได้รู้ว่าหน้าพื้นสีน้ำเงินนี่ก็คือระดับชนะเลิศ ที่เข้าประกวดนะครับ
อันนี้เราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะทุกคน
ใกล้นะครับก็จะมีระดูว่าระดูว่าประกวดที่สนามไหน
เป็นงานประจำปีจัด ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่12ธันวาคมของทุกปีนะคะ
ช่วงนี้ขอให้น้องพักผ่อนนะครับ
นี่ อันนี้คือบรรยากาศในงานนะคะ
มา
แต่ชอบเข้ามาดูอยู่ในนี้อยากเข้ามาดูควาย
ขอให้พี่น้อง
ควายสวยมากเลยค่ะทุกคน
ผมผู้พูดนี่นะครับข้าราชการก็จะมีทาง
อืม
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เป็นกลุ่มต่างๆที่เคยผลิตผลจากควาย ไม่ว่าจะเป็นการปั้น รูปควายให้ลักษณะต่างๆเราดู มีการประดับตามสวน หย่อมเล็กๆน่ารัก อันนี้ประดับเป็นโต๊ะ
หืม
จากนั้นก็จะมีการทอผ้า ลาย ควาย ทอผูกก
นี่นะทุกคน
มีสีภาษาไทย แล้วก็มีจำลองอุปกรณ์การใช้ในการทำนาไม่ว่าจะเป็น ไม้ตีข้าวที่สมัยก่อนรถ พวกข้าวในปัจจุบันเรายังไม่มี
น้องสีเผือกของเรา
อันนี้จะเป็น สาแหรกจากข้าวที่นะครับมาให้ชม แล้วก็จะมีรูปปั้นควายที่มีลักษณะ ร้อนทางมือ แล้วก็รอบนั้นก็จำลองการทำนาในอดีตพื้นที่สำหรับ ปลูกข้าวปลูกบ้างเล็กน้อยแล้วก็ถ้าท่าน มี
อืม
คุณหนูมาวันนี้เราจะมีตุ๊กตามาให้ท่านระบายสี
นี่นะทุกคนถอดผ้าออกแล้ว
ครับ แต่ว่าเว็บไซต์
ดูน้